ค่ะลุมพินีนะคะ2ห้องนอนนะคะมาดูกันข้างในจะชัดโอ้โห ลุมพินี
เพลสบางนากม 3
บางนาลุมพินีเพลสบางนากม.3 ห้องนี้นะคะ ขนาด 40 ตารางเมตร
40 ตารางเมตร
แต่ว่าดูความ
แต่เป็นหน้ากว้าง
หน้ากว้างก็จะดูกว้างขวางดูสบาย อันนี้ก็คือในส่วนของโซนนั่งเล่นเนาะ แล้วก็จะมีครัว เด่นๆเลยค่ะ เข้ามาห้องนี้เนี่ยค่ะ ก็คือโอ้โห ตู้ไว้ของตู้เก็บของเยอะมากอะเยอะแบบห้องเราต้องเรียบร้อยแน่ๆเลยอะเพราะว่า มีที่วางของเป็นระเบียบ แล้วก็อันนี้ห้องนอนแรกนะคะ
ห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็ก อันนี้ห้องนอนเล็ก
แต่ได้วิวสระน้ำ
นี่วิวเหมือนอยู่โรงแรมอะเหมือนได้ sea view เอ้ยเหมือนได้แบบ pool view ก็จะเห็นแบบเอ้ยหนุ่มๆเด็กๆมาออกกำลังกายกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะ
ห้องเป็นห้องใหญ่
ปึ๊บ
master
ห้องอะไรนะคะพี่
master ห้องใหญ่
ห้อง master
เป็นเตียงใหญ่ เตียง
เป็นเตียงใหญ่
queen
อันนี้เรามาถ่ายกันตอนแบบ เย็นย่ำเนอะ จะมีกระจก มีตู้ไว้ของกรุบกริบกรุบกริบ แล้วก็วิวฝั่งนี้ก็จะเป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะ คือแบบ มีต้นไม้สระว่ายน้ำเหมือนกัน แอร์ยังใหม่กริบอยู่เลยอ่ะ
ไม่เคยมีใครอยู่เลย
ยังไม่เคยมีใครอยู่ ช่วยมาเปิดซิงหน่อยจ้า
มาสามตัว มาสามตัว
แล้วก็อันนี้ห้องน้ำก็คือจะเป็น2นอน1น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shower เนาะ ฮะโอเค นี่ก็จะเป็นส่วนครัว ไว้เตาไว้ไมโครเวฟได้ มีตู้ cabinet มีตู้เย็น ตู้เย็นจะเป็น2ฝา โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ